ทุติยอริยวสสูตร ว่าด้วย ธรรมเป็นที่อยู่แห่งพระอริยะสิบประการ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่นิคมของชาวกุรุ ชื่อกัมมาสธัมมะในแคว้นกุรุ ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นที่อยู่แห่งพระอริยะ ที่พระอริยะอยู่แล้วก็ดี กำลังอยู่ก็ดี จักอยู่ก็ดี สิบประการนี้ สิบประการเป็นไฉนคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้วหนึ่ง ประกอบด้วยองค์หก หนึ่ง รักษาแต่อย่างเดียว หนึ่ง มีธรรมเป็นที่พักพิง สี่ประการ หนึ่ง มีปัจเจกสัจจะบรรเทาได้แล้วหนึ่ง มีการแสวงหาไม่ย่อหย่อน อันสละแล้วด้วยดี หนึ่ง มีความดำริไม่ขุ่นมัว หนึ่ง มีกายสังขารอันสงบระงับแล้ว หนึ่ง มีจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี หนึ่ง มีปัญญาอันหลุดพ้นแล้วด้วยดี หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้ว อย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละกามฉันทะได้แล้ว หนึ่ง เป็นผู้ละพยาบาทได้แล้ว หนึ่ง เป็นผู้ละถีนมิทธะได้แล้ว หนึ่ง เป็นผู้ละอุทธัจจะกุกกุจจะได้แล้ว หนึ่ง เป็นผู้ละวิจิกิจฉาได้แล้ว หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้ว อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปด้วยจักษุแล้ว เป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ มีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่ ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้แจ้งธรรมด้วยใจแล้ว เป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ มีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้รักษาแต่อย่างเดียวอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยใจอันรักษาด้วยสติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้รักษาแต่อย่างเดียวอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้มีธรรมเป็นที่พักพิงสี่ประการอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาแล้วย่อมเสพของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วย่อมอดกลั้นของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วย่อมเว้นของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วย่อมบรรเทาของอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีธรรมเป็นที่พักพิงสี่ประการอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้มีปัจเจกสัจจะบรรเทาแล้วอย่างไร ปัจเจกสัจจะเป็นอันมาก ของสมณพราหมณ์เป็นอันมาก คือสัจจะว่าโลกเที่ยงบ้าง โลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้าง โลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีพก็อันนั้น สรีระก็อันนั้นบ้าง ชีพเป็นอื่น สรีระเป็นอื่นบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมเป็นอีกบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมไม่เป็นอีกบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมเป็นอีกก็มี ย่อมไม่เป็นอีกก็มีบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมเป็นอีกก็หามิได้ ย่อมไม่เป็นอีกก็หามิได้บ้าง สัจจะเหล่านั้นทั้งหมดเป็นของอันภิกษุในธรรมวินัยนี้ บรรเทาได้แล้ว กำจัดออกแล้ว สละได้แล้ว คลายได้แล้ว พ้นได้แล้ว ละได้แล้ว สลัดได้เฉพาะแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีปัจเจกสัจจะ อันบรรเทาได้แล้ว อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้มีการแสวงหา ไม่ย่อหย่อน อันสละได้ แล้วด้วยดี อย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละการแสวงหากามได้แล้ว เป็นผู้ละการแสวงหาภพได้แล้ว เป็นผู้สงบระงับการแสวงหาพรหมจรรย์ได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีการแสวงหาไม่ย่อหย่อน อันสละได้แล้วด้วยดี อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัวอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละความดำริในกามได้แล้ว เป็นผู้ละความดำริในพยาบาทได้แล้ว เป็นผู้ละความดำริในวิหิงสาได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัวอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้มีกายสังขารสงบระงับแล้วอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ บรรลุจตุตถฌานไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ และดับโสมนัส โทมนัสก่อนก่อนได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุ ให้สติบริสุทธิ์อยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีกายสังขารอันสงบระงับแล้ว อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีอย่างไร จิตของภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมชาติ หลุดพ้นแล้วจากราคะ หลุดพ้นแล้วจากโทสะ หลุดพ้นแล้วจากโมหะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดี อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเป็นผู้มีปัญญาหลุดพ้นแล้วด้วยดีอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ชัดว่า ราคะเราละได้แล้ว ตัดรากได้ขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลที่หมดรากฐาน ทำให้ไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดว่าโทสะเราละได้แล้ว ย่อมรู้ชัดว่าโมหะเราละได้แล้ว ตัดรากได้ขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลที่หมดรากฐาน ทำให้ไม่มี มีอันไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีปัญญาอันหลุดพ้นแล้วด้วยดี อย่างนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย ก็พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในอดีตกาล อยู่อาศัยแล้ว ซึ่งธรรม เป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าสิบประการ เหล่านี้เทียว พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในอนาคตกาล จักอยู่อาศัย ซึ่งธรรม เป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าสิบประการเหล่านั้นเทียว พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในปัจจุบันนี้ อยู่อาศัย ซึ่งธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมอยู่อาศัย ซึ่งธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าสิบประการเหล่านี้เทียว ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้า ที่พระอริยเจ้าอยู่อาศัยแล้วก็ดี กำลังอยู่อาศัยก็ดี จักอยู่อาศัยก็ดี สิบประการอย่างนี้แล ทุติยอริยวสสูตรที่สิบจบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ ยี่สิบสี่ อังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาต ข้อที่ ยี่สิบ หน้าที่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบเอ็ด